เคยลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองไหมครับว่าทำไมเอ่อเรื่องราวบางอย่าง หรือบางทีก็คนบางประเภทเนี่ยถึงได้เวียนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเราซ้ำไปซ้ำมา เหมือนกับเรากำลังดูละครเรื่องเดิมเป๊ะเลย แค่เปลี่ยนตัวแสดงไปเรื่อย ๆ นะครับ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ เหรอ หรือว่าเอ่อชีวิตกำลังพยายามจะกระซิบบอกบทเรียนอะไรบางอย่างที่เรายังแบบว่ายังอ่านไม่ออกกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ชวนให้เราหยุดคิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็หันกลับมามองข้างในตัวเองจริง ๆ จังๆ เหมือนมีกระจกเงาบานใหญ่อยู่ตรงหน้าเราเลย แต่เราอาจจะยังไม่ทันสังเกต หรือบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจภาพที่มันสะท้อนออกมาเท่าไหร่ค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาลองเพ่งมองกระจกบานนั้นด้วยกันนะครับ โดยจะสำรวจผ่านเหมือนกับมีแว่นขยายสองอันที่น่าสนใจมากๆ อันหนึงคือกฎแห่งกระจกจากมุมจิตวิทยานะครับ กับอีกอันคือกฎแห่งกรรมจากมุมมองทางพุทธศาสนา ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลมาจากการวิเคราะห์เรื่องกฎแห่งกระจก และกฎแห่งกรรมมาโดยเฉพาะเลย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่การดูว่าภาพสะท้อนนะมันเป็นยังไง แต่คือการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งไปอีกว่า เอ๊ะแล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่สร้างภาพนั้นขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเราในฐานะที่เป็นเหมือนเจ้าของกระจก แล้วก็เป็นผู้สร้างภาพด้วยเนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันสะท้อนออกมาได้ยังไง เพื่อจะก้าวข้ามเอ่อวงวนเดิมๆที่มันอาจจะฉุดรั้งเราไว้อะค่ะ
โอ้เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาเริ่มส่องกระจกบานแรกกันก่อนเลยดีกว่า กับกฎแห่งกระจกนี่แหละครับ ที่บอกว่าโลกภายนอกเป็นภาพสะท้อนสภาวะภายในของเรา ฟังดูเผินๆเหมือนเป็นปรัชญาลึกซึ้งเลยนะครับ และในทางปฏิบัติจริง ๆ มันทำงานยังไงกันครับเนี่ย
คือกฎนี้เขามองว่าสิ่งที่เราเจอภายนอกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อระบบตอบกลับหรือ feedback system โดยตรงเลยค่ะ สภาวะจิตใจข้างในเรานี่เอง โดยเฉพาะความรู้สึกบางอย่างที่อาจจะยังค้างคาอยู่ หรือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองแบบลึกๆ ที่เรียกว่า core beliefs นะคะ มันเหมือนส่งคลื่นบางอย่างออกไป แล้วก็จะไปเหนี่ยวนำหรือดึงดูด หรือไปสั่นพ้องกับสถานการณ์และผู้คนที่ตอบสนองต่อคลื่นนั้นกลับเข้ามาหาเรา คล้ายๆ กับเวลาเราเปิดวิทยุหาคลื่นนะคะ ความคิดความรู้สึกข้างในเราก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าข้างในเราเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองไม่ดีพอไม่เก่งพอ ก็มีแนวโน้มจะเจอแต่เรื่องที่มายืนยันความรู้สึกนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ มันมีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าหัวใจสำคัญของกฎแห่งกระจกจริง ๆ คือการเปลี่ยนมุมมองนะคะ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของโชคชะตาหรือสถานการณ์ ให้มาเป็นการยอมรับว่า เออ เรานี่แหละคือผู้มีส่วนร่วมสร้างความเป็นจริงนั้นขึ้นมาด้วยเหมือนกัน พอเรามองแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คนหรือเหตุการณ์ที่เคยดูเหมือนเข้ามาทำร้ายหรือทำให้เราแย่ มันจะกลายร่างไปเลยค่ะ กลายเป็นข้อมูลหรืออาจจะเป็นผู้ส่งสารที่มาบอกเราว่า เฮ้ย มีบางอย่างในใจเธอนะ ที่ยังต้องการการดูแล คนที่เคยดูเหมือนศัตรูก็อาจจะกลายเป็นครูที่มาสะท้อนจุดที่เราต้องเติบโตก็ได้ค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แต่ว่ากลไกอะไรล่ะครับ ที่ทำให้ภายในของเรา มันฉายออกไปเป็นโลกภายนอกแบบนั้นได้ เหมือนผมเคยได้ยินว่าทางจิตวิทยามีคำอธิบายเรื่องนี้อยู่ ที่เรียกว่าการฉายภาพหรือ psychological projection ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การฉายภาพหรือ projection เนี่ย เป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่งของจิตใจเรานี่เอง แล้วมันก็เกิดขึ้นในระดับที่เราไม่ค่อยรู้ตัวด้วยนะคะ คือเวลาเรามีแง่มุมบางอย่างในตัวเองที่เราไม่ชอบ ไม่ยอมรับหรือไม่อยากจะเห็นมัน เช่น อาจจะเป็นความขี้ขลาด ความอิจฉา หรือความไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบนี้นะคะ แทนที่เราจะเผชิญหน้ากับมันตรงๆในใจเรา จิตเราอาจจะใช้วิธีโยนหรือฉายคุณสมบัติพวกนั้นออกไป แล้วก็เอาไปแปะไว้ที่คนอื่นแทนค่ะ
<laughs> อุปมาเหมือนไม่อยากเห็นขยะในบ้านตัวเองเลยกวาดกวาดไปกองไว้หน้าบ้านคนอื่นแทน
ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเลย เช่น คนที่ลึกๆแล้วอาจจะมีความไม่ซื่อสัตย์อยู่ ก็อาจจะกลายเป็นคนขี้ระแวงมากๆ คอยจับผิดว่าคนอื่นจะมาโกงตัวเองหรือเปล่า หรือคนที่รู้สึกไม่มั่นคงมากๆ ข้างใน ก็อาจจะชอบพูดจาดูถูกจุดอ่อนคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าขึ้นมา มันเป็นการผลักส่วนที่เราไม่ต้องการในตัวเองออกไปให้พ้นพ้นตัว แต่จริงๆ แล้วมันก็ยังอยู่กับเรานั่นแหละค่ะ แค่มันย้ายไปอยู่บนจอภาพคือคนอื่นแทน
แล้วมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าการฉายภาพกลับหรือ counter projection ด้วย คือพอเราฉายเงาของเราไปกระทบใครสักคนเนี่ย มันอาจจะไปสะกิดเงาที่คล้ายๆกันในตัวเขา ให้เขาสะท้อนหรือฉายภาพนั้นกลับมาที่เราเหมือนกัน ทีนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้คุยกับตัวตนจริง ๆ ของกันและกันแล้ว แต่กลายเป็นเหมือนเงาสองเงาที่ทำปฏิกิริยาต่อกันไปมา นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างมันวนอยู่ในอ่าง แก้เท่าไหร่ก็ไม่หลุด เพราะต่างซนต่างฉายหนังเรื่องเดิมของตัวเองใส่กันอยู่นั่นเองค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ที่เราบ่นๆกันว่าเจอแต่คนแบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ว่าเจอคนหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะๆหรอก แต่เรากำลังเอาหน้ากากเดิมๆที่อยู่ในใจเราเนี่ยไปสวมให้คนใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตหรือเปล่าครับ เช่น ถ้าเรามีปมในใจเรื่องกลัวการถูกทอดทิ้งมากๆ พอเจอคนรักใหม่เราก็อาจจะคอยจับสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ตีความไปเองเลยว่าเขากำลังจะทิ้งเราแน่ๆ ทั้งที่จริง ๆ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย พอความสัมพันธ์มันจบไป ปมนี้มันก็ยังอยู่กับเรา พอเจอคนต่อไปเราก็เอาหน้ากากคนที่พร้อมจะทิ้งเราเนี่ยไปสวมให้เขาอีก มันก็เลยวนไปเรื่อยๆ คนเปลี่ยนไป แต่บทละครในใจเรายังเป็นเรื่องเดิมอยู่เลย
ใช่เลยค่ะ และบทละครเรื่องเดิมนี้มันไม่ได้เขียนขึ้นมาลอยๆนะคะ มันมีรากฐานที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อที่ฝังลึกหรือ core beliefs เป็นเหมือนชุดความคิด ความเข้าใจพื้นฐานที่เรามีต่อตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนแบบไหน ต่อผู้อื่น คนอื่นเป็นอย่างไร แล้วก็ต่อโลก โลกนี้เป็นสถานที่แบบไหน ซึ่งความเชื่อพวกนี้มักจะก่อตัวขึ้นตั้งแต่เรายังเด็กๆ ผ่านประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเจอมาค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นแว่นตาที่เราใส่จนชิน แล้วก็มองทุกอย่างผ่านเลนส์นั้นไปโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่น ความเชื่อว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่น่ารัก หรือโลกนี้มันอันตราย อะไรแบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ พอความเชื่อเหล่านี้มันฝังแน่นมากๆแล้วเนี่ย มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกรองการรับรู้ของเราไปเลย มันจะคอยสร้างสิ่งที่เรียกว่าความคิดอัตโนมัติเชิงลบ หรือ negative automatic thoughts เอ็น เอ ที ขึ้นมาในสถานการณ์ต่างๆ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อฝังลึกว่า ฉันทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด อันนี้คือ core belief ทีนี้พอแค่โดนหัวหน้าเรียกไปคุยเรื่องงานนิดหน่อย อันนี้คือสถานการณ์ ความคิดอัตโนมัติมันอาจจะผุดมาทันทีเลยว่า ต้องโดนตำหนิเรื่องใหญ่แน่ ๆ เลย อันนี้คือ เอ็น เอ ที แล้วเราก็จะเกิดความรู้สึกกังวล กลัวขึ้นมา อันนี้คืออารมณ์ ตามมาด้วยพฤติกรรมอาจจะพยายามเลี่ยงไม่อยากไปคุย หรือเตรียมตัวป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์ไปเลย แถมเรายังมีแนวโน้มที่จะมองหาแต่สิ่งที่มายืนยันความเชื่อเดิมของเราด้วยนะคะ ที่เรียกว่า confirmation bias อะไรที่ไม่ตรงกับความเชื่อเดิมเราก็อาจจะมองข้ามมันไปเฉยๆเลยค่ะ
โหฟังดูเหมือนเรากลายเป็นนักแสดงในบทละครชีวิตที่เราเขียนบทเองโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เล่นตามบทนั้นซ้ำๆจนเชื่อไปแล้วว่ามันคือความจริง ถ้าเราเชื่อว่าฉันไม่มีอำนาจควบคุมชีวิตตัวเอง เราก็จะมองเห็นแต่สถานการณ์ที่ตัวเองถูกควบคุม ยอมคนอื่นไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็อาจจะถูกเอาเปรียบจริง ๆ แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อเดิมเข้าไปอีก กลายเป็นวงจรที่สร้างโลกตามบทละครนั้นขึ้นมาจริง ๆ
มันเป็นวงจรที่ค้ำจุนตัวเองได้อย่างน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ
ทีนี้ลองเปลี่ยนแว่นขยายมาดูทางฝั่งพุทธศาสนาบ้างนะครับ มีหลักธรรมอะไรที่พูดถึงเรื่องกระจก หรือภาพสะท้อนนี้ไหมครับ ผมนึกถึงพุทธพจน์บทหนึ่งขึ้นมา ที่ว่า มโนปุพุงคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา ที่แปลว่า ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ
ใช่เลยค่ะ พุทธพจน์บทนี้เหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะคะ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าประสบการณ์ทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากใจ หรือคุณภาพของจิตเรานี่เอง ถ้าใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว ด้วยกิเลสเช่น โลภโกรธหลงเนี่ยโลกที่เราประสบก็จะหม่นหมองไปด้วย แต่ถ้าใจเราผ่องใสเบิกบานด้วยคุณธรรม เช่น มีเมตตา มีปัญญา โลกก็จะสว่างไสวัยขึ้นมา ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจจริง ๆ ค่ะ พระพุทธองค์ทรงชี้เรื่องนี้มานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะ กฎแห่งกระจกที่ว่าโลกภายในสร้างโลกภายนอก ก็เหมือนการนำเสนอความจริงข้อนี้ในภาษาปัจจุบัน ใจหรือมโน คือสิ่งที่อยู่ภายใน และธรรมหรือประสบการณ์สุขทุกข์ทั้งหลาย คือสิ่งที่ปรากฏภายนอก ซึ่งมันเกิดจากการปรุงแต่งของใจเรานั่นเองค่ะ
ครับ และถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องกฎแห่งกรรมใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กรรมหรือกรรมะในทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพรหมลิขิตหรือโชคชะตาที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่กรรมหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาค่ะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ ซึ่งแปลว่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะฉะนั้นตัวเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเราไม่ว่าจะทางกาย ทางวาจาหรือทางใจเนี่ยแหละค่ะ คือตัวการสำคัญที่สร้างผลหรือวิบากตามมา
อุปมาเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป
ใช่ค่ะ ทุกๆ เจตนาก็เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในผืนนา คือชีวิตของเรา ถ้าทำด้วยเจตนาดีคือไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ก็เหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ดี ผลที่ได้ก็ย่อมดี แต่ถ้าทำด้วยเจตนาไม่ดี คือมีความโลภ ความโกรธ ความหลงอยู่เบื้องหลัง ก็เหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ไม่ดี ผลก็ย่อมไม่ดีตามไปด้วย กฎนี้เป็นกลางๆ ตรงไปตรงมาเหมือนกฎธรรมชาติเลยค่ะ หว่านอะไรได้อย่างนั้น ไม่ใช่การลงโทษหรือให้รางวัลจากใครนะคะ
อธิบายยังไงครับ
อืม นั่นก็เพราะว่ากรรมมันให้ผลในเวลาที่ต่างกันไปค่ะ กรรมบางอย่างให้ผลเร็วทันตาเห็นในชาตินี้เลย ที่เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม บางอย่างก็ไปให้ผลในชาติหน้า เรียกว่าอุปัชเวทนียกรรม แล้วก็ยังมีบางอย่างที่ตามไปให้ผลในชาติต่อๆไปอีก เรียกว่าอปราปริยเวทนียกรรมค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นแค่ผิวเผินในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นผลของกรรมเก่าที่เขากำลังรับอยู่ หรืออาจจะเป็นกรรมใหม่ที่เขากำลังสร้าง ซึ่งมันยังไม่ให้ผลก็ได้ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในชั่วขณะเดียวนะคะ
แล้วการที่เราเจอเรื่องซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆล่ะครับ อันนี้เกี่ยวกับกรรมยังไงได้บ้าง
การเจอสถานการณ์ หรือเจอคนประเภทเดิมๆซ้ำๆเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นการสุกงอมของกรรมเก่าประเภทใดประเภทหนึ่ง ที่เราอาจจะเคยทำซ้ำๆซ้ำๆในอดีต จนมันกลายเป็นความเคยชิน หรือกลายเป็นสังขารที่ฝังแน่นอยู่ในกระแสจิตของเรา พอเหตุปัจจัยในปัจจุบันมันพร้อม ผลของกรรมหรือวิบากนั้นมันก็ปรากฏออกมาให้เราประสบซ้ำๆค่ะ เช่น ถ้าในอดีตเราเคยเบียดเบียนผู้อื่นเป็นอาจินมากๆ ปัจจุบันก็อาจจะเจอวิบากคือการถูกเบียดเบียนซ้ำๆได้ จะเห็นว่ากฎแห่งกรรมจะอธิบายลึกลงไปถึงต้นตอของภาพสะท้อนเลยนะคะ คืออธิบายทั้งแสงซึ่งก็คือเจตนาหรือกรรมที่เราสร้าง และวัตถุซึ่งก็คือตัวเราและกรรมเก่าที่เรามี ไม่ใช่แค่ดูภาพสะท้อนที่ปลายทางอย่างเดียว เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่ากัมมัมสัตเตวิภัชติยทิดัมหีนัปปณีตตายะ คือกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้นะคะ
ครับ และในบรรดากรรมทั้งหลายเนี่ย กรรมทางใจหรือมโนกรรมนี่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สำคัญอย่างยิ่งเลย กรรมเกิดได้สามทาง คือกาย วาจา และใจ แต่พระพุทธองค์ตรัสว่ามโนกรรมนี่แหละค่ะ มีกำลังมากที่สุด แล้วก็มีโทษภัยมากที่สุดด้วย อกุศลมโนกรรมหลักๆ ก็มี สาม อย่าง คืออภิชฌา หรือความคิดโลภอยากได้ของคนอื่น พยาบาทคือความคิดปองร้ายอยากให้เขาพินาศ และมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดโดยเฉพาะความเห็นผิดในเรื่องกรรมและผลของกรรม และนี่คือจุดเชื่อมโยงสำคัญที่น่าทึ่งมากค่ะ ไอ้เจ้าความเชื่อที่ฝังลึกหรือ core belief ในทางจิตวิทยาที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ เช่นความเชื่อว่าฉันไม่มีค่าหรือโลกนี้ไว้ใจไม่ได้เนี่ย ในมุมมองทางพุทธ มันก็คือมโนกรรมที่เรากำลังสร้างกำลังคิดกำลังยึดถือซ้ำๆอย่างต่อเนื่องและส่งพลังนั่นเอง
โอ้โห หมายความว่าความเชื่อลึกๆของเราก็คือ การสร้างกรรมทางใจอยู่ตลอดเวลาเลย
อาจจะมองแบบนั้นได้เลย ความเชื่อว่าฉันไม่ดีพอ มันก็คือรูปแบบหนึ่งของมิจฉาทิฏฐิ หรือการเห็นผิดในคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง การยึดมั่นในความเชื่อว่า โลกนี้มีแต่คนจ้องทำร้าย ก็คือรูปแบบของพยาบาทอย่างหนึ่ง ความเชื่อเหล่านี้จึงเปรียบเหมือนเครื่องยนต์ผลิตกรรมชั้นดีเลยนะคะ ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา มันขับเคลื่อนให้เราคิด พูดทำและในที่สุดก็ประสบกับผลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อนั้น ทุกครั้งที่เราตอกย้ำกับตัวเองว่า ฉันไม่เป็นที่รัก เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการถูกปฏิเสธลงไปในใจซ้ำๆแล้วผลมันจะออกมาเป็นอื่นได้อย่างไรล่ะคะ นี่แหละค่ะ คือกระจกแห่งกรรมที่สะท้อนผลงานการสร้างสรรค์ของใจเราเองออกมา
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ฟังดูเหมือนเราติดอยู่ในวงจรที่เราสร้างขึ้นเองเลยนะครับ แล้วเราจะทลายกระจกเงา หรือจะปรับคลื่นวิทยุในใจเราได้อย่างไรบ้างครับ ถ้ามองในมุมจิตวิทยา เครื่องมืออย่าง ซี บี ที หรือการบำบัดด้วยการปรับความคิดและพฤติกรรม จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ ซี บี ที หรือ Cognitive Behavioral Therapy เนี่ยเป็นเหมือนชุดเครื่องมือช่างเลยนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อซ่อมแซมเครื่องยนต์ผลิตกรรม หรือแว่นตาที่บิดเบี้ยวของเราเนี่ยแหละค่ะ หลักการสำคัญของ ซี บี ที คือจะช่วยให้เรา หนึ่ง. รู้ทันความคิดอัตโนมัติ คือหัดจับให้ได้ก่อนว่ามีความคิดลบๆ อะไรแวบเข้ามาในหัวเราบ้าง เวลาเจอสถานการณ์ที่มันกระตุ้น อาจจะลองจดบันทึกดูก็ได้ค่ะ สอง. สาวหาต้นตอ ใช้คำถามนำเช่น ถ้าความคิดนี้มันจริงมันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวฉัน ถามลึกลงไปเรื่อยๆ จนเจอความเชื่อฝังลึกที่เป็นรากของมันจริง ๆ เทคนิคนี้เรียกว่า downward arrow ค่ะ สาม. ปรับเปลี่ยนความเชื่อ พอเจอรากแล้วก็มาตั้งคำถามท้าทายความเชื่อเดิมนั้นดู หาเหตุผลหรือหลักฐานมาโต้แย้ง แล้วลองสร้างมุมมองหรือความเชื่อใหม่ที่มันสมเหตุสมผล เป็นประโยชน์และเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นค่ะ อาจจะใช้เทคนิค Socratic questioning หรือการปรับโครงสร้างความคิด restructuring
อ๋อ เหมือนการทำสวนทางความคิดเลยนะครับ คือถอนวัชพืช ซึ่งก็คือความเชื่อลบๆออก แล้วก็ปลูกดอกไม้หรือความเชื่อบวกๆที่ดีกว่าลงไปแทน
ค่ะ เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ ในมุมพุทธอาจจะมองว่า ซี บี ที ก็คือวิธีการที่เป็นระบบมาก ๆ ในการช่วยให้เราหยุดสร้างอกุศลและมโนกรรม แล้วหันมาเจริญกุศลและมโนกรรมแทน เป็นการเข้าไปจัดการที่ตัวความคิดความเห็นผิดโดยตรงเลยค่ะ
ครับ แล้วนอกจากการปรับเปลี่ยนเนื้อหาความคิดแบบ ซี บี ที แล้ว การฝึกสติหรือการภาวนาล่ะครับ จะช่วยในเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้าง
การเจริญสติหรือ mindfulness เป็นอีกแนวทางที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ แต่จะต่างจาก ซี บี ที นิดหน่อย คือสติไม่ได้เน้นการเข้าไปเปลี่ยนเนื้อหาของความคิดโดยตรง แต่จะเน้นการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อความคิดและความรู้สึกนั้น ๆ ค่ะ สติคือการกลับมารู้สึกตัว รู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงร่างกาย หรือรู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมา โดยเข้าไปรู้เฉยๆ แบบไม่ตัดสิน ไม่พยายามไปกดข่มมัน หรือไม่ไปเกาะเกี่ยวเอาไว้ค่ะ
การแค่รู้เฉยๆเนี่ย มันจะช่วยตัดวงจรได้อย่างไรครับ ฟังดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าวงจรซ้ำซากเดิมๆ เนี่ย มันมักจะขับเคลื่อนด้วยปฏิกิริยาอัตโนมัติตามความเคยชินของเรานะคะ พอมีอะไรมากระตุ้นปุ๊บ เราก็ตอบสนองแบบเดิมปั๊บเลย โดยไม่ทันรู้ตัว แต่พอเรามีสติ มันเหมือนเราสร้างช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมาค่ะ ระหว่างสิ่งกระตุ้น เช่นคำพูดของคนอื่น กับการตอบสนองของเรา เช่น ความโกรธหรือความคิดลบๆ ในช่องว่างนั้นล่ะค่ะ คืออิสรภาพที่เราจะเลือกตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะถูกความเคยชินเดิมๆ ลากไป พอเราฝึกบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นค่ะว่า ความคิด ความเชื่อหรืออารมณ์ต่างๆ เนี่ย มันก็แค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย อำนาจที่มันเคยมีเหนือเราก็จะค่อยๆ ลดลง เราจะเปลี่ยนจากเป็นความคิดนั้น มาเป็นแค่ผู้รู้ ผู้ดูความคิดนั้นแทนค่ะ
อ๋อ เหมือนกับนั่งดูเมฆลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แทนที่จะกระโดดเกาะเมฆก้อนนั้นไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเปรียบ ซี บี ที เหมือนการผ่าตัดเพื่อเอาความเชื่อผิดๆ ออกไป สติก็อาจจะเหมือนเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือเครื่องอัลตราซาวด์ความละเอียดสูงที่ช่วยให้เราเห็นระบบการทำงานของจิตใจทั้งหมดแบบเรียลไทม์เลย เห็นเลยว่าความคิดมันก่อตัวขึ้นมายังไง ความเชื่อมันส่งผลต่ออารมณ์อย่างไร ปฏิกิริยามันเกิดขึ้นได้อย่างไร การเห็นกระบวนการนี้อย่างชัดเจนด้วยสตินี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะมันทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของรูปแบบเดิมๆ โดยไม่รู้ตัวอีกต่อไปค่ะ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถใช้ทั้ง ซี บี ที และสติควบคู่กันไปได้เลย
ใช้ร่วมกันได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เช่นใช้สติรู้ทันอารมณ์หรือความคิดที่เกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยใช้เครื่องมือของ ซี บี ที มาช่วยวิเคราะห์ทำความเข้าใจมันให้ลึกขึ้น หรือใช้ความเข้าใจที่ได้จาก ซี บี ที มาเป็นแนวทางในการเจริญสติให้ตรงจุดมากขึ้นก็ได้ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนนะคะ สิ่งสำคัญที่เป็นเหมือนดินที่หล่อเลี้ยงการเติบโตทั้งหมดเลยก็คือ ความเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion ค่ะ การยอมรับ การให้อภัยและการอ่อนโยนกับตัวเองในระหว่างทาง เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปได้ว่า ไอ้รูปแบบซ้ำๆในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือเหตุการณ์ มันอาจจะไม่ใช่คำสาปหรือความบังเอิญอะไรหรอก แต่เป็นเหมือนเสียงสะท้อนที่คาดการณ์ได้จากโลกภายในของเราเอง ซึ่งอาจจะมองผ่านเลนส์ของความเชื่อที่ฝังลึกในมุมของจิตวิทยา หรือมองผ่านเลนส์ของการกระทำทางใจ หรือมโนกรรม ในมุมของพุทธศาสนาก็ได้
ค่ะ การทำความเข้าใจกลไกเหล่านี้ ไม่ว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรก็ตามนะคะ มันมอบพลังให้เรากลับคืนมาจริง ๆ ค่ะ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา มาสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตอย่างมีสติและเข้าใจมากขึ้น กระจกเงาบานนี้ไม่ได้มีไว้ตอกย้ำชะตากรรมของเรานะคะ แต่มีไว้ชี้ทางให้เรากลับมาทำงานกับใจตัวเอง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับ และบางทีนะครับ เป้าหมายสูงสุดของการส่องกระจก อาจจะไม่ใช่แค่การพยายามเช็ดกระจกให้ใส หรือเปลี่ยนภาพสะท้อนให้สวยงามขึ้นเท่านั้น แต่อาจการตระหนักรู้ให้ได้ในที่สุดว่า แท้จริงแล้ว แสงสว่างที่ส่องไปอย่างกระจก จนเกิดเป็นภาพสะท้อนทั้งหลายนั้น มันก็ออกมาจากตัวเราเองนี่แหละครับ ลองนำแง่มุมเหล่านี้กลับไปพิจารณาใคร่ครวญในความเงียบกันดูนะครับ